ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะ พระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
พี่น้องท่านใดที่จะเล่าสภาวะธรรมเชิญได้เลยค่ะ ยกมือได้เลยนะคะ
เห็นภูผายกมืออยู่ค่ะ
เชิญได้เลยค่ะ ทางภูผาเชิญค่ะ
ค่ะกล่าวคำว่าอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมหมู่ไม่ดีค่ะ เล่าเรื่องเมื่อวานผิดพลาดที่ไม่ได้มาค่ะ ไปนั่งคุยกับแม่ไก่อยู่ข้างหลัง ทีนี้อันอันนั้นก็สำคัญ อันนี้ก็สำคัญแต่ใจมาทางนี้แล้วค่ะ ใจจะไปรบทวนธรรม แต่ก็สำคัญที่เขาคุยด้วยอะค่ะ ก็เลยทำใจได้ว่า เอ้า ไม่เข้าสักวันก็ได้ แต่ใจก็อยากมาอยู่ อยากอยู่ อยากอยู่ <laughs> ก็เลย โอ้เขายังไม่จบหรอก มันยังหลายวันอยู่ อันนี้คุยกันคือไม่ได้คุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย กิเลสมันก็แผ่วลง แผ่วลงก็ก็ยอมฟังค่ะ ฟังเป็นเป็นผู้ผู้รับฟังเป็นปรโตโคสะ คือเป็นผู้ฟังท่านก็ให้ขุมทรัพย์ค่ะ ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างก็มาก็ได้ไม่มาก็ได้มันก็ลงไปหานิโรธได้ค่ะ อันก็เลยไม่ทุกข์ใจเท่าไหร่เมื่อวาน <laughs> มันเพราะว่ามันลงได้เร็วอยู่ค่ะ ว่าพิจารณาไปเขาไม่จบง่ายหรอก แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้ไปถึงต้นไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปค่อยไปก็ได้ ก็จบได้ด้วยดีค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ มีพี่น้องในห้องอีกไหมคะ ยกมือได้เลยค่ะ เชิญคุณนุชค่ะ
เจริญธรรมค่ะ นุชประทับใจ นุชประทับใจข้อที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ แล้วก็มีสภาวะด้วยที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือความเข้าใจความเชื่อ และชัดเรื่องกรรมเท่านั้น จึงจะคลายความยึดมั่นถือมั่นได้ หมายถึงว่าอย่างอย่างกรณีวันนี้ จะให้ลูกช่วยทำงาน เพราะว่า เดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหมคะ ช่วงนี้ปิดเทอม แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือทักษะชีวิต ทักษะชีวิตนี้สำคัญมากเลย อ่านุชก็เลยจะพยายามให้ลูกวันนี้หั่นผักวันนี้ปั่นตะไคร้ วันนี้ช่วยแม่เช็คของเรียงของแต่ละวันจะต้องให้ทำกิจกรรมที่ไม่ซ้ำ อ่าทีนี้บางครั้งเนี่ยเราเรียกลูกแต่ลูกก็ไม่มาทันที อ่าถึงแม้ว่าลูกจะไม่มาทันทีแต่เราก็อยากจะให้ลูกมาดูว่าเราทำอะไร หมายถึงว่าอยากให้ดูว่าแม่ไม่เคยนิ่งนอนใจแม่ไม่ แม่แม่แบบทำงานตลอดเวลาอย่างน้อยการที่ ที่เราทำตลอดเวลาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ทำแต่อย่างน้อยเขาก็เห็นเห็นว่าเราทำทีนี้พอเรียกเขาเขาก็ไม่มา เขาก็ยังไม่มาก็เลยเอออ่ะช่างเถอะ ก็ อาจจะเป็นแบบคือ คือคงจะเป็นวิบากอะไรเงี้ยค่ะคือมันยังไม่ถึงรอบยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะได้เรียนรู้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อย่างอย่างกับคนคนแวดล้อมเหมือนกันที่ไม่ได้ดังใจเรา ก็ไม่ไม่รู้เข้าเข้าข่ายไหมคะแต่ว่าก็ก็ทำให้เราคิดว่าเออเราเราก็คงทำมาแค่นั้น คือ เอ่อ เราก็เลยว่าเออไม่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นว่าลูกจะต้องลูกจะต้องได้ดังใจ เออเขาเขาเป็นยังไงก็เหมือนกับข้อข้อนี้มันจะทำให้เราวางใจได้กับทุกเรื่องเลยค่ะอาจารย์สุดยอดเลยค่ะที่ที่อาจารย์ อาจารย์หมอเขียวอะที่ที่แบบ สื่อสิ่งนี้มาให้เราเราทำให้เราได้ได้ใช้ทุกวันเลยนะคะค่ะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่ที่ทำให้ทุกวันนี้แทบแทบไม่มีความทุกข์เลยนะคะ อ่า คือมันคือเราเข้าใจว่าเออวิบากเขาวิบากเราใช้ได้กับกับทุกเรื่องแล้วก็ทุกสถานการณ์ ก็ ก็ทุกวันนี้ก็ก็ ดีๆมากๆเลยค่ะชีวิตก็พอใจค่ะจากจากบททบทวนธรรมของอาจารย์ที่ที่อาจารย์กลั่นออกมาแล้วก็แบบ โอ้โหแบบทุกวันนี้ยังยังคุยกับอาดอกหญ้าที่เป็น ญาติธรรมจากดอยรายตอนนี้อาดอกหญ้าจะจะจะอยู่กับนุชเนาะมาช่วยทำเกษตรทุกวันเราจะคุยแต่สภาวะธรรมแล้วก็พูดถึงอาจารย์หมอเขียวตลอดนะคะเมื่อกี้นี้ก็ไปเจอก็ไปเจอกันก็จะคุยกันเรื่องเรื่องของแบบ เรื่องเรื่องคุยกันแต่เรื่องธรรมธรรมะนะคะคุยแต่เรื่องแบบยังคุยกันเลยว่าอู้ถ้าถ้าถ้าไม่มีอาจารย์หมอเขียวถ้าไม่รู้จะอาจารย์หมอเขียวนะเราไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งเพราะว่าอาดอกหญ้าก็ก็เป็นมะเร็งแต่ว่าตอนนี้นี่ค่าค่ามะเร็งก็ไม่มีแล้วเพราะว่าปฏิบัติตามอาจารย์นะคะ ก็เลยทุกวันนี้ก็จะคุยกันแต่เรื่องทบทวนธรรมค่ะ ก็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  ประทับใจในข้อที่ที่นี้ค่ะความเข้าใจความเชื่อและชัดเรื่องกรรมทำให้เราคลายความยึดมั่น เราจะสามารถที่จะวาง วางแล้วให้มันว่างได้อะค่ะค่ะ ค่ะเท่านี้ค่ะ
ขอถามนิดนึงค่ะคุณคุณลูกอายุเท่าไหร่คะนุช
ลูกนุชก็อ่าสิบหกค่ะอาจารย์หมอค่ะ
โอ้ยกำลังวัยไม่มาดูแม่หรอกค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ยังคุยอยู่คุยกับ ลูกน้องอยู่บอกว่าลูกน้องก็ยังบอกว่าอุ้ยเจ้ อ่าน้องเขาน้องบูมเขาทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วเพราะว่าแต่แต่ว่าเขาก็ดีตรงที่ว่านุชจะพาไปสีมาตลอดแล้วเขาเขาชินกับการล้างหาง เพราะฉะนั้นเวลามาอยู่ที่บ้านเขาล้างหางก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็อยู่ที่สีมาเขาจะเข็นรถ พอเรามาอยู่ที่บ้านเขาเข็นรถตรงถนนนะคะเขาก็เขาก็กล้าเข็นโดยที่ไม่เคอะเขินเพราะว่าเขาเคยทำที่สีมา หนูก็ยังเออรู้สึกว่าเออดีเราทำให้ลูกรู้สึกแบบลูกติดดินให้ลูกแบบอยู่ง่าย ค่ะ
นั่นแหละดีมากแล้วคุณแม่ก็ยังอยากได้มากอีก
ก็ก็ แต่หนูหนูก็หนูหนูถือว่าเป็นการช่วยเขานะคะอาจารย์หมอกันดา
ใช่ใช่ก็คือเรายึดไงเรายึดเราคิดเอาแต่จริงๆก็คือมันเป็นความยึดมั่นถือมั่นไงว่าถ้าลูกทำได้อย่างที่เรากำลังห่วงกำลัง
หนูถือว่าหนู
ตั้งใจกำลังคาดหวังอยู่เนี่ยเราก็จะเป็นสุขอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเผื่อเขาไม่ทำอย่างที่เราที่เรารู้สึกว่ามัน เราจะให้อ่ะเคยนะคะเคยเป็นแบบนี้บอกว่าแม่ขอทำหน้าที่เถอะลูกแม่รู้ละว่าลูกก็เบื่อแล้วไม่อยากฟังแม่สอน
ค่ะ
<laughs> คือ คือไปถือเอาอะไรนะสิทธิความเป็นแม่แล้วก็เอาไปเอ่ออะไรนะ ไปเอาจากเขาอะค่ะว่าเราเนี่ยต้องการให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเราเป็นแม่แล้วแม่เนี่ยเป็นคนบอกนะคะก็ก็จะเคยค่ะแต่ว่าก็ก็ถือว่าก็ชัดเจนดีนะคะแล้วก็มีทางแก้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเมื่อเมื่อกี้นี่นิดนึงนะคะพอดีเมื่อกี้นี้ก็ให้เขาซัก ซักแมสนะคะเป็นที่เป็นผ้าเขาก็ไม่ยอมซัก แต่นุชก็คลายก็ก็เออช่างเถอะแต่ที่สุดเขาก็มาทำ ค่ะก็ก็โอเคอยู่ค่ะ
อันนี้ได้จากลูกตัวเองลูกตัวเองนี่จะบอกว่าแม่ที่แม่บอกอ่ะยังจำได้อยู่เลยแต่เขายังจำไม่ได้แล้วเขาก็ไม่อยากฟังแม่พูดซ้ำๆอันเดิมอีก
อืม
<laughs> เขาเขียนสารภาพไว้ในบันทึกเขาอะค่ะ
เห็นพี่อุ๋ยยกมือครับ
ค่ะ อ่าเอาโอ๋ยเชิญค่ะ อาอุ๋ยแต่เปิดไมค์ก่อนค่ะ
เจริญธรรมค่ะ วันนี้ได้อ่านต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะ ข้อที่เก้าสิบนะคะ วัตถุไม่เที่ยง มีแต่ใจไร้ทุกข์เท่านั้นที่เที่ยง เราต่อจากเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ในข้อเก้าสิบนะคะ เป็น สั้นๆนะคะ สั้นๆแต่มีความหมาย
ค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เลยค่ะข้อหกสิบหกที่ได้อ่านแล้วก็มาต่อนี้วัตถุไม่เที่ยงมีแต่ใจไร้ทุกข์เท่านั้นที่เที่ยง ก็พยายามทำใจนะคะ ว่าใจไร้ทุกข์เท่านั้นที่เที่ยง แล้วมันมันเกี่ยวกับความคิดตัวเองก็สับสนเอง ว่าเราคิด ที่จะทำใจให้ไร้ทุกข์มันใช้ความคิดหรือใช้ปัญญาใช่ไหมคะ แล้วความคิดมันชอบที่จะ คิดไปหาเรื่องทุกข์อยู่เรื่อยเลยมัน เป็นการดับใจดับทุกข์ที่ใจเนาะถ้าทุกข์ที่กายมันก็คือทำงานหนักทำเหนื่อยใช่ไหมคะ มันดับทุกข์ที่ใจนี่มันทำยากลำบากมากเลยมันชอบคิดแต่ไปเรื่องสับสนคิดแก้ไม่ค่อยได้ แล้วก็ไปต่อข้อที่ เก้าสิบสามนะคะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการดับทุกข์ใจให้ได้ ซึ่ง ขณะนี้พยายามทำ แต่การดับทุกข์ใจให้ได้อะค่ะ ซึ่งมันเป็นการยากมากแต่ ก็สามารถทำได้ แล้วก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะดับทุกข์ใจให้ได้ จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจ อีกต่อไปขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะอาอุ๋ยอนุโมทนาด้วยค่ะ ตรงประเด็นที่สุดแล้วค่ะอาอุ๋ย
ผักบุ้ง
ค่ะ
sorry sorry จะบอกจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นผักบุ้งเหมือนกับยกมือไม่ทราบใช่ไหม
มีมีพี่แอลค่ะที่เห็นผักบุ้ง ผักบุ้งขยับหรือเปล่าคะแต่พี่แอลยกมือ ค่ะเชิญพี่แอลค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ เอ่อ ต่อจากของพี่อุ๋ยเลยค่ะพอดีชอบข้อเก้าสิบสามอะค่ะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการดับทุกข์ใจให้ได้ คือตอนนี้จะเล่าสถานการณ์ในส่วนของโควิดนะคะเพราะว่า ตอนนี้ที่อำเภอที่อยู่มันเป็นอำเภอพรหมคีรีค่ะอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว คือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะมันจะมีมันจะมี พี่น้องที่มาจากนครปฐมแล้วก็ มามาจากพิธีสงกรานต์นะคะแล้วพอดีที่เขาเกิดเหตุติดเชื้อค่ะมันจะอยู่หลังบ้านแอลเลย <laughs> มันจะอยู่คือวันแรกอ่ะก็จะติดเชื้อไปเป็นน้องอายุแค่สิบสองปีคนหนึ่งแล้วก็พอวันที่สองอะค่ะมีพ่อมีแม่ ก็คือเพิ่มมาเป็นสามคนพอวันที่สามสิบห้าพอวันนี้ค่ะเพิ่มเป็นสิบสามคนคือก็จะมีบ้านอยู่บริเวณเดียวกันนะคะ สามหลังแล้วก็ ตรงนั้นประมาณสามสิบกว่าคนนะคะ ก็น่าจะมีในการติดเชื้ออะไรตรงนี้ทั้งหมดแล้วแบบมันใกล้ตลาดด้วยนะคะอันนี้หน่อยแล้วก็ คือคือตอนนี้ไอ้มันความรู้สึกว่าสถานการณ์ในส่วนตรงนี้ก็คือมันคนมันจะหวาดผวากันไปหมดเลยเพราะว่ามันเป็นอำเภอเล็กๆมันเป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่แล้วแต่ก็แบบพอติดเชื้อแบบตอนนี้อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดนครด้วยซ้ำอะค่ะก็เลยแบบ ก็คิดว่าโอ้โหแบบมันคือคือถามทุกคนแล้วแบบมันจะทุกข์กันมากเลยอะเพราะว่าทุกคนมันจะไม่แบบ ไม่ได้เรียนรู้เหมือนเราอะและขนาดแบบพ่อบ้านหรือลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมาหวาดผวาคือขนาดที่เขารู้ไปบ้างแล้วนะคะว่าการปฏิบัติของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะที่จะเปิดธรรมะอะไรให้ฟังแต่ก็คิดว่า เอ่อมันอยู่ที่ใจเราจริงๆอะค่ะคือดีใจมากเลยที่ได้ศึกษาธรรมะของอาจารย์และได้พบสัตบุรุษและได้เจอสัจธรรมได้เจอพวกนี้ค่ะเพราะว่า เออรู้สึกทำไมเราไม่ค่อยหวั่นไหวเลยอะทำไมเราไม่กลัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คิดว่าเออเราพอที่จะทำอะไรได้ช่วยเหลืออะไรได้แล้วก็ก็จะช่วยไปไปตามตามธรรมที่เราพอจะทำได้อะค่ะ เออ หนูคิดว่าหนูโชคดีที่สุดเลยอะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณหมู่หมู่มิตรีทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
สรุปว่าผักบุ้งได้ยกมือไหมคะ ไม่ยกนะคะ ค่ะ อ่ามีพี่น้องท่านอื่นอีกไหมคะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีค่ะ ถ้าไม่มีเราจะได้ไปพักกันค่ะ ได้พักเร็วนะคะ พักตรงเวลานะคะ ส่วนใหญ่เราจะเลยเวลาค่ะ วันนี้ได้พักผ่อนกันเร็วขึ้นนะคะ เราทราบว่าพี่น้องเราอยู่หน้าจอมาตั้งแต่เช้าก็มีนะคะ ค่ะ ก็เป็นช่วงที่พวกเราได้มาร่วมรวมกันทบทวนธรรม ธรรมะที่อาจารย์กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะ แล้วพี่น้องเรา อ่านคนเดียวก็ไม่เหมือนมาอ่านร่วมกับหมู่ใช่ไหมคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังว่าแต่ละข้อนี้สภาวธรรมเราเป็นอย่างไรนะคะ ก็เราพบกัน ทุกๆวันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมไปเรื่อยๆในปัญญาที่เราได้รับ จากการกลั่นออกมาของอาจารย์นั่นแหละ พวกเราก็มาท่องทบทวนนะคะ จำไม่ได้เรามาอ่านใหม่ทบทวนซ้ำๆซ้ำๆสักวันหนึ่งเราน่าจะจำได้ทั้งหมดนะคะ สำหรับ สำหรับวันนี้อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
สาธุครับ
กราบคารวะขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ
คารวะผู้มีอายุยาวค่ะ
เจริญธรรมใจไร้ทุกข์ด้วยกันทุกท่านนะคะ
เจริญอภัยนะคะ
คารวะหมู่กลุ่มค่ะ
เจริญอภัยเจริญในธรรมค่ะ
ยิ่งขึ้นไปค่ะ
เจริญอภัยค่ะ
เด็กคารวะผู้ใหญ่ค่ะ
เจริญศีลค่ะ
เจริญศีลค่ะ
ศีลเป็นเด็กดีค่ะ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณครูนิดหน่อยค่ะ
คุณครูนิดหน่อยเช่นกันค่ะ
คุณครูนิดหน่อยค่ะ
ทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ